และห้องนี้นะคะก็มี walk-in closet ให้ด้วย ลูกค้าก็ได้มีการปรับนะคะอนาคตอาจจะเป็นห้องทำงานอีกหนึ่งห้องนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะห้องโถงสามารถรับแขกได้ถึง สิบถึงยี่สิบ คนเลยค่ะ ทางกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ข้างกันเลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานต่อการ ดำเนินชีวิตของเรามากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมแบบบ้านยอดนิยมนะคะ แบบบ้านคลาสสิก A ค่ะ และหลังนี้ค่ะจะต่างออกไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าได้มีการปรับแบบภายในเยอะมากทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่ดูแล้วอยากเก็บไว้เป็นเล็บนะคะ ทางลูกค้าเราก็ยินดีมากๆค่ะ จะสวยงามขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ พอเปิดเข้ามาชั้นหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเจอกับห้องโถงรับแขกขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามีการปรับแบบค่ะ โดยที่ต่างออกไปจากแบบบ้านคลาสสิก A โดยทั่วไปนะคะ ตรงนี้เลย เราได้มีการปรับค่ะ จากห้องนอนนะคะ อันนี้เราไม่ต้องมี กำแพงกั้นนะคะ ให้เป็นห้องโถงรับแขกขนาดใหญ่ เปิดรับด้วยกันนะคะ ให้สามารถนั่งได้เยอะมากขึ้น พื้นที่ใช้สอยมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้องโถงสามารถรับแขกได้ถึง สิบถึงยี่สิบ คนเลยค่ะ จะชวนคุณเพื่อน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ญาติมาปาร์ตี้ที่บ้าน มาจัดงานเลี้ยงที่บ้านก็ได้ โอ้โห อย่างแบบ สบายๆเลยค่ะ นี่นะคะ ที่นั่งก็กว้างขวางมากๆนะคะ นี่ เออ ตรงนี้วางโซฟาใหญ่ได้ ตรงนั้นก็โซฟาอีกนะคะ และเดี๋ยวไอพาไปดูจุดถัดไปค่ะ ซึ่งมีการปรับแบบอีกเหมือนกันนะคะ นี่ ตรงนี้นั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็จะมีการปิดทึบปึ้งตรงนี้เลยนะคะ นี่ แต่ว่าลูกค้าของเราค่ะ ก็ได้มีการปรับให้เป็นห้องครัวแบบนี่แบบฝรั่งนั่นเองค่ะ สามารถเปิดนะคะ แล้วก็ทำอาหารนะคะ ชงเครื่องดื่ม แล้วก็ ยกขึ้นมาตรงนี้ได้เลยค่ะ ทางกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ข้างกันเลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานต่อการ ดำเนินชีวิตของเรามากๆเลยค่ะ ซึ่งลูกค้าก็ได้มีการเลือกวัสดุทุกอย่างมาอย่างดีนะคะ ทำให้บ้านรู้สึกว่าสวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ และถัดไปนะคะตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วค่ะจะเป็นในส่วนของห้องเอ่อห้องครัวนั่นเองค่ะแต่ลูกค้าของเราก็ได้มีการปรับนะคะให้เป็นในส่วนของเอ่อห้องแต่งตัวนั่นเองค่ะห้องแต่งตัวชั้นหนึ่งนะคะตรงนี้ และถัดไปค่ะตรงนี้จะเป็น layout เดิมนะคะก็คือจะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะเป็นห้องน้ำรวมซึ่งมีโถสุขภัณฑ์นะคะมีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้มี shower เรียบร้อยนะคะซึ่งห้องนี้ค่ะลูกค้าได้มีการเลือกวัสดุมาอย่างดีสวยงามหรูหรามากๆนะคะพื้นก็เป็นระดับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งมาอย่างดีนะคะแล้วก็มีการปูผนังค่ะตั้งแต่พื้นนะคะจนถึงฝ้าเพดานให้เลยค่ะมีช่องระบายอากาศรับแสงด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปในส่วนของห้องถัดไปค่ะอยู่ข้างกันนะคะตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วจะเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองนะคะบางบ้านจะใช้เป็นห้องทำงานนะคะแต่ว่าจุดนี้ค่ะคุณลูกค้าของเราได้มีการปรับนะคะให้เป็นห้องผู้สูงอายุห้องคุณย่านั่นเองค่ะก็มีการเลือกวัสดุมาอย่างดีนะคะสวยงามห้องกว้างๆเลยค่ะมีกระจกรอบด้านนะคะคนที่อยู่ก็คือจะรู้สึกว่าเฮ้ยโล่งโปร่งสบายไม่อึดอัดอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ นี่แล้วก็ก่อนขึ้นไปชมค่ะแวะตรงนี้ซะหน่อยเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่นะคะสังเกตว่าประตูใหญ่มากนะคะประตูสูงมากห้องเก็บของสามารถเก็บได้เยอะมากๆเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเดินต่อไปที่ชั้นสองกันเลยค่ะ และสำหรับชั้นบนของเรานะคะมีทั้งหมดสามห้องนอนค่ะและห้องน้ำภายในตัวทุกห้องนะคะและอีกหนึ่งห้องค่ะนี่เลยก็คือห้องพระนะคะและลูกค้าของเราค่ะได้มีการปรับห้องนี้นะคะให้ประตูมาอยู่ด้านข้างตรงนี้นั่นเองค่ะซึ่งปกติแล้วประตูจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะคะลูกค้าได้มีการปรับเพิ่มเติมให้มาอยู่ฝั่งนี้เพื่อเป็นส่วนตัวในการแบบนั่งสมาธิมากขึ้นนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวออยจะพาไปดูห้องนอนหนึ่งกันเลยค่ะนี่เลยอยู่ข้างกันนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะลูกค้าของเราค่ะก็ได้มีการปรับนะคะให้เป็นห้อง theater นั่นเองค่ะห้องสำหรับดูหนังฟังเพลงนะคะ กับทุกคนภายในบ้านนั่นเองค่ะห้องนี้นะคะ นี่วางโซฟาตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีทีวีนะคะมีเครื่องเสียงครบครันนะคะต้องบอกว่าห้องกว้างมากๆนะคะสำหรับทำอะไรอย่างนี้โอ้โหเข้ากันสุดๆค่ะแล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้านหลังนั่นอีกด้วยนะคะต้องบอกว่ากว้างมากๆนี่เวลาเราดูทีวีดูหนังฟังเพลงนะคะก็มาอยู่ในห้องนี้ได้อย่างสบายเลยค่ะแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวต้องบอกว่าห้องน้ำห้องนี้นะคะลูกค้าของเราค่ะได้มีการเลือกวัสดุได้อย่างถูกต้องสุดๆนะคะสวยงามนะคะหรูหรามากๆทุกชิ้นทุกแบบได้เข้ากันมากๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องถัดไปนะคะ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งห้องสำหรับไอเดียนะคะ ในการทำบ้านนะคะ ท่านใดสนใจ อยากจะไปปรับใช้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ห้องนี้ตามแบบแล้วค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนเล็กของเรานะคะ และลูกค้าค่ะได้มีการปรับให้มาเป็นฟิตเนสส่วนตัวค่ะ วางลู่วิ่งนะคะ เครื่องปั่นจักรยานค่ะ วางของนะคะ โอ้โห เยอะมากๆ นี่เลย นี่นะคะ โอ้โห วางเครื่องใหญ่ๆได้แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามีห้องน้ำภายในตัวนะคะ เวลาอาบ เอ่อ ออกกำลังกายเสร็จเปียกๆนะคะ ไม่อยากจะเข้าไปในห้อง เราสามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลับเข้าไปในห้องอีกแล้วค่ะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ สำหรับ เอ่อ การใช้งานนะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนี่ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ห้องนี้ ห้องน้ำแบบ โอ้โห สวยงามทุกห้องว่าแบบชอบเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องถัดไปนะคะ เป็น Master Bedroom ของเรานั่นเองค่ะ เชิญเลยนะคะ นี่ ลูกค้าของเราได้มีการวางเตียงใหญ่ภายในห้องเลยนะคะ ซึ่งเตียงตัวนี้มีความกว้างมากๆนะคะ นี่นอนได้แบบสามคนเรียงแบบไม่อึดอัดเลยค่ะ ซึ่งบ้านของลูกค้าของเรานะคะ ก็เป็นครอบครัวขนาดเล็กค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในห้องเดียวกันก็คือเป็นห้องนี้นั่นเองค่ะ ไม่อึดอัดแต่อย่างใด และห้องนี้นะคะ ก็มี walk-in closet ให้ด้วย ลูกค้าก็ได้มีการปรับนะคะ อนาคตอาจจะเป็นห้องทำงานอีกหนึ่งห้องนั่นเองค่ะ ได้มีการวาง เอ่อ โต๊ะทำงานเรียบร้อยนะคะ อนาคตเดี๋ยวแบบต้องสวยงามมากๆแน่นอนค่ะ และก็ที่สำคัญห้องนี้นะคะ เรามีห้องน้ำที่ใหญ่มากๆนะคะ มีอ่างอาบน้ำนี่เลย โอ้โห คนคะ อ่างอาบน้ำก็คือกว้าง เฟอร์นิเจอร์แบบสุขภัณฑ์หรูหราสีทองนะคะ เข้ากับหินอ่อน ตัดกับสีดำเล็กน้อย มีความหรูหราทันสมัยมากๆเลยค่ะ และฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะมีบ้านสวยๆแบบนี้บ้างนะคะ หรือว่าชื่นชอบบ้านหลังนี้นะคะ อยากจะเก็บไว้เป็นตัวอย่าง เป็นไอเดียในการก่อสร้าง หรืออยากจะดูแบบอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ของอุ่นใจ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่อุ่นใจรับสร้างบ้านนะคะ เรามีหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok ไลน์ แอด เบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์นะคะ หรือท่านใดสะดวกเข้ามาที่บริษัทเราก็ยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปกันที่ไหน ติดตามไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ